หนูแทบจะไม่ใช่ลูกแล้ว หนูแทบจะเป็นลูกน้องคนหนึ่งแทบจะไม่ใช่ลูกคนหนึ่งแล้วอ่ะ
เพราะว่าหนูเป็นเด็กดีไงครับ ใช่ไหม เพราะว่าหนูช่วยหม่าม้าใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วแบบนี้มันคือเป็นลูกน้องแล้วอ่ะ
ไม่ใช่แบบนี้ไม่ได้เรียกลูกน้องแบบนี้เรียกว่าเป็นลูกที่ดี เป็นลูกที่น่ารัก เป็นลูกที่ไม่ดื้อ เป็นลูกที่หม่าม้ารักที่สุดในโลกนะครับ ภูมิใจ
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
วันนี้บ้านผมนะครับ สั่งชาบูมาทานนะของ My Home ชาบูนะครับ ก็สั่งแถวนี้เองนะแถวราชพฤกษ์นนทบุรีเนี่ย และแถวรังสิตก็มี และแถวเลียบทางด่วนรามอินทราก็มีนะครับ นี่ราคา 499 บาททานได้ชุดใหญ่ทานได้4
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
คนนะ แล้วท่านจะสั่งเลือกน้ำซุป สองน้ำซุปก็ได้เพราะน้ำจิ้มรสเด็ดนะ
มีหลายน้ำซุปเลย
มีเยอะแยะเลยอ่ะ ดูครับของสดกันเลยนะฮะนี่ โอ้โหนี่เห็นไหม เรียบเลย นะ ใหญ่กินกันทั้งหมดอ่ะ สี่คนก็กินไม่หมดเลยครับผม อร่อยใช้ได้เลยครับผมนะอ้าว นี่เลยนะครับแท็กซี่นะฮะโทร 063 195 5961 นะไมโฮมชา
มื้อนี้เรามาทานชาบูกันนะคะ
ได้ร้อน
วันนี้เราสั่งชาบูค่ะ อยู่ที่สาขารังสิตคลอง4นะคะ ของน้องไมโฮมค่ะ เราก็มีหลายสาขาด้วยค่ะ เราอยู่บางใหญ่นะคะนนทบุรี
เรียบทางด่วนรามอินทราก็มี
ค่ะ สั่งแก๊ปได้เลยนะคะ อันนี้เราสั่งมาถึงบ้านเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำอะไร น้ำดำ นี่เป็นน้ำดำนะคะ ผักสวยมาก ผักสดมากเลยค่ะ เมญ่าอร่อยไหมคะ เมญ่าชอบไหมคะ ชาบู ชอบไหมคะ อ้าวน้ำจิ้มเมญ่าล่ะ ทานน้ำจิ้มไหมน้ำจิ้มก็ไม่เผ็ดก็มี ทานไหม นี่น้ำจิ้มเด็กนี่ไง ไม่เผ็ดด้วย
แต่เป็นขอดูไข่มันได้ไหมอะ
โอ้
แล้วเราขอจำหน่อย
ยะ
เฮ้ยไข่มัน เหมือนฟูกุเลยอะ
เหมือนอะไรนะ
เหมือนฟูกุ
ฟุกุคืออะไรอ่ะ
ฟูกุก็คือเป็นเอาไว้กินอะเหมือนฟูกุจริงมันเป็นแบบเนี้ย แล้วมันก็เป็นแบบเนี้ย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 
ไข่หมาเนี่ยนะเหมือนฟูกุ
ใช่มันเป็นแบบเนี้ยมันก็ดิ้นมันดิ้นเป็นแบบเนี้ยมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้นเลยดูดูดูมันดิ้นเป็นแบบเนี้ย มันแบบ อะไรมา
ก็ช่างจะสังเกตช่างจะอะไรเนาะเออ
อืม
นี่ค่ะทุกคนดูไข่ม้า แบบไม่อยาก ดูทุกคนมันมี อะไรมาอ่ะ นี่ค่ะทุกคนมันก็กดไลค์และก็กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
หม่ำเท่งโหน่ง Channel